到位到位。
吃鸡怎么说？说说中话？
跟该。
梗该。
嗯，跟该，跟挪该。
跟挪该。
挪该。
算了，学不会，吃吧。
吃。
The Mulam language.
Wamlam, wakyam.
Numbers.
Nao, gà, tạm, ti, ngõ, lòng, thân, bát, châu, sấm.
สัญชาติ มู่เลา ชาวมู่เลาส่วนใหญ่กระจายอยู่ในเขตปกครองตนเองกว่างซีจ้วง และในมณฑลกุ้ยโจวในเขตปกครองตนเองกว่างซีจ้วง ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในตงเหมินซีป้าหวงจิน หลงอันเทียนเหอเซียวฉางอานและสถานที่อื่นๆ ในเขตปกครองตนเองลั่วเฉิงมู่เลามีไม่กี่คน ที่อาศัยอยู่กระจัดกระจายใน Xincheng Yishan Liucheng Du'an Huanjiang Hechi Rongshui Rong'an และสถานที่อื่นๆ ในมณฑลกุ้ยโจวพวกเขาส่วนใหญ่อาศัยอยู่ใน Majiang Kaili Huangping Duyun Fuquan และสถานที่อื่นๆ Mulao มีภาษาประจำชาติคือภาษามู่เลา อยู่ในสาขาตงสุ่ยของตระกูลภาษาจ้วงดง ของตระกูลภาษาจีน ทิเบต พวกเขาไม่มีภาษาเขียนของตนเองและใช้อักษรจีน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากการระบุชาติพันธุ์ สภาแห่งรัฐได้รับรองอย่างเป็นทางการว่า พวกเขาเป็นกลุ่มชาติพันธุ์มู่เลา จากข้อมูลของสถิติจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชากรของมู่เลาในจีนมีจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบสาม คน ชื่อสกุลมู่เลา มีความแตกต่างระหว่างชื่อตนเองและชื่ออื่น ชาวมู่เลาส่วนใหญ่เรียกตัวเองว่า หลิง เสียงหลิง และบางพื้นที่เรียกตัวเองว่า จิน เสียงจิน ชาวพื้นเมืองชาวฮั่นเรียกพวกเขาว่ามู่เลา และชาวจ้วงเรียกพวกเขาว่าบูจิน ในบันทึกประวัติศาสตร์เขียนว่า Mulao หรือ Mulao ชนชาติมู่เลาค่อยๆก่อตัวขึ้นในประวัติศาสตร์ อันยาวนานก่อนราชวงศ์หยวน หนังสือประวัติศาสตร์ มักเรียกชนชาติมู่เลาร่วมกับหลิงหรือเหลียว ในกลุ่มชื่อของตระกูลเหลียว เคยปรากฏมาแล้วในราชวงศ์ฮั่น ชีวประวัติฮันชูของยีตะวันตกเฉียงใต้ หมายถึงกลุ่มชาติพันธุ์หลักในอี้หลางว่ายี่เหลียว หลังจากราชวงศ์จิน ชื่อที่คล้ายกันสามารถพบเห็นได้ทุกที่ในวรรณกรรม ซึ่งเกี่ยวข้องกับตระกูลเหลียวในยูนาน กุ้ยโจวหูหนานกวางตุ้งกวางซีและที่อื่นๆ เหลียวหมิน เหลียวซี ทูเหลียวและอี้เหลียว ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งและชื่ออื่นๆ ตระกูลเหลียวที่ชายแดนมณฑลเสฉวนยูนาน และกุ้ยโจวถูกเรียกว่า เกอเหลียว โชวงเหลียว อี้ซีเป็นต้น สำหรับเหลียว นักวิชาการหลายคนเชื่อว่า เป็นลูกหลานของลั่วและหลัว ถือเป็นอีกชื่อหนึ่งของเยล เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ขนาดใหญ่ทางตอนใต้ของจีน และมีการอพยพอย่างต่อเนื่อง ผ่านฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง และสงครามระหว่างรัฐต่างๆ ไปยังราชวงศ์ฉินและราชวงศ์ฮั่น ในสมัยราชวงศ์ฮั่น ชื่อของลั่วเยล ไม่ปรากฏในบันทึกประวัติศาสตร์อีกต่อไป แต่เปลี่ยนเป็นเหลียว ตั้งแต่ราชวงศ์ฮั่นจนถึงราชวงศ์ถัง และราชวงศ์ซ่งเป็นเวลากว่าพันปี ชนชาติเหลียวถือเป็นคำทั่วไป สำหรับชนกลุ่มน้อยในภาคตะวันตกเฉียงใต้ และพื้นที่กิจกรรมกว้างมาก ชาวมู่เลาเป็นหนึ่งในนั้น กวางสีถงจื้อของชิงเจียจิงกล่าวว่า เทียนเหอเหลียวอยู่ทางตะวันออกของมณฑล หรือที่เรียกว่าโมโล ทั้งสองชี้ให้เห็นความสัมพันธ์โดยตรงระหว่าง เหลียว หลิง และมู่เลา ชื่อของมู่เลา ได้รับการบันทึกไว้อย่างชัดเจน ในบันทึกประวัติศาสตร์ของราชวงศ์หยวน และเรียกว่า Mulao มู่โหลเมียว มู่โหลและอื่นๆ หลังจากราชวงศ์และราชวงศ์ ปรากฏในพงศาวดารประวัติศาสตร์ชื่อ Mulao Mulao และมูลาโอสืบต่อกันมา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากการระบุชาติพันธุ์ สภาแห่งรัฐได้รับรองอย่างเป็นทางการว่า พวกเขาเป็นเผ่า Mulao เช่นเดียวกับบรรพบุรุษของกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ บรรพบุรุษโบราณของ Mulao ได้สร้างวัฒนธรรมก่อนประวัติศาสตร์ที่สวยงาม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ได้มีการขุดกะโหลกที่สมบูรณ์โดยไม่มีขากรรไกรล่าง กระดูกสันหลังทรวงอกสี่ชิ้น กระดูกสันหลังส่วนเอวห้าชิ้น และกระดูกซี่โครงห้าชิ้น จากถ้ำถัดจากหินถงเทียน ฟาร์มซินซิ่ง เทศมณฑลหลิวเจียง นั่นคือชาวหลิวเจียง เมื่อพิจารณาจากวัตถุทางวัฒนธรรมในยุคเดียวกับ ชาวหลิวเจียงที่พบในบริเวณใกล้เคียง คนโบราณในเวลานั้นอาศัยอยู่ในถ้ำใกล้ภูเขาและแม่น้ำ เก็บพืชและสัตว์ที่จับมาเลี้ยงชีพ และเข้าสู่ระยะกินอาหารปรุงสุกด้วยไฟ ทุกคนทำงานร่วมกันกระจายอย่างเท่าเทียมกัน และใช้ชีวิตของชุมชนดั้งเดิม ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นักโบราณคดีขุดพบโครงกระดูกมนุษย์ สิบแปด โครง ภายในพื้นที่ หกสิบ ตารางเมตรของเจิงปี้หยาน ในเมืองดูชานทางตอนใต้ของเมืองกุ้ยหลิน ซึ่งเรียกว่าชาวเซิงปิหยาน ลักษณะการฝังศพมีทั้งการฝังแบบหมอบโดยงอแขนขา การฝังแบบงอแขนขาไปด้านข้าง และการฝังแบบทุติยภูมิ ในชั้นสะสมวัฒนธรรมหนา สองจุดหก เมตร มีหลุมไฟหลุมขี้เถ้าขวานหินมดหินหอกหิน เครื่องมือหินเจาะรูหินโม่หม้อดินเผากาต้มน้ำ โกดดินเผาลูกดอกกระดูก หัวลูกศรกระดูกสว่านกระดูกเข็ม นอกจากนี้ยังมีเครื่องปั้นดินเผาหอยทาก และหอยและกระดูกสัตว์จำนวนมาก ด้วยเทคโนโลยีเครื่องมือหินเจียน แสดงให้เห็นว่าชาวเซิงปิยานอยู่ในช่วงเวลาใหม่ โบราณวัตถุทางวัฒนธรรมที่ขุดพบที่เซิงปิยาน แสดงให้เห็นว่าผู้คนในเวลานั้น มีเครื่องปั้นดินเผาอยู่แล้ว ซึ่งสามารถปรุงอาหารได้ดีขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพและอายุยืนของผู้คน มีการเพาะพันธุ์ปศุสัตว์และกระดูกหมูที่ขุดพบมี หกสิบเจ็ด ตัว เมื่อพิจารณาจากอายุและการสึกหรอของฟัน แล้วหมูเหล่านี้ถูกฆ่าหลังจากเลี้ยง การเกษตรด้วยจอบแบบดั้งเดิมปรากฏขึ้น ขวานหินและหินแอดเป็นเครื่องมือทำนา มีดหินและมีดหอยเป็นเครื่องมือเก็บเกี่ยว และโม่หินเป็นเครื่องมือแปรรูปธัญพืช หลังจากการวิจัยศาสตร์สาขาวิชาชีพที่ครอบคลุม ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าชาวเซิงปิหยาน เซิงพิเยนและชาวหลิวเจียง มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดที่ใกล้ชิด ชาวหลิวเจียง ชาวมู่เลามีลักษณะเฉพาะของตนเองในด้านที่อยู่อาศัย เสื้อผ้าอาหารการกินและขนบธรรมเนียม อย่างไรก็ตาม เนื่องจากปฏิสัมพันธ์ระยะยาวกับชาวฮั่นและชาวจ้วง ลักษณะบางอย่างของชาวมู่เลาจึงเหมือนกับของชาวฮั่นและชาวจ้วง ในบริเวณใกล้เคียง คนมู่เลาชอบกินข้าวเย็นตลอดเวลา หลังจากอาหารสุกแล้วพวกเขาจะกินได้ก็ต่อเมื่อเย็นแล้วเท่านั้น หากพวกเขาไม่สามารถทำอาหารให้เสร็จได้ พวกเขาไม่จำเป็นต้องอุ่นอาหารอีกครั้งมักจะดื่มน้ำเปล่า ชาวมู่เลานิยมปรุงเนื้อสัตว์ในบะจิ นั่นคือการนำหมูชิ้นใหญ่หรือไก่และเป็ดทั้งตัวมาต้มในน้ำ จากนั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเติมเกลือหรือจุ่มน้ำเกลือเมื่อรับประทาน ปลามักจะทอดในน้ำมันในขณะที่เนื้อวัวมักทอดอย่างเดียว ชาวมู่เลาชอบกินของร้อนและเปรี้ยว ทุกครอบครัวจะมีขวดโดงรวมทั้งถั่วโดงและกระเทียม สำหรับอาหารเช้าพื้นบ้านและอาหารจีน จะใช้เฉพาะอาหารรสเผ็ดและเปรี้ยวเท่านั้น เป็นเรื่องปกติที่ผักจะต้มกับน้ำก่อนเติมเกลือ หม้อทรายถ่านหินแบบพิเศษในท้องถิ่น เป็นอุปกรณ์สำหรับดื่มแบบพิเศษสำหรับชาวมู่เลา เพื่อหุงข้าวผักและชา อาหารมู่เลาทั่วไปคืออาหารประเภทเต้าหู้ ขนมปังนึ่งขาวติ่มซำแบบดั้งเดิมของมู่เลาทำจากข้าวเหนียวสุก ชาวมู่เลาเชื่อว่าดวงวิญญาณมีอยู่ในคน สิ่งมีชีวิตและปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ พวกเขายังเชื่อในการมีอยู่ของวังสวรรค์และโลกใต้พิภพ ภูตผีวิญญาณและคนมีจริง ความเชื่อทางศาสนารวมถึงความเชื่อเรื่องผี ศาสนาพุทธและลัทธิเต๋าและหน้าที่ทางศาสนา มักดำเนินการโดยนักบวชพื้นเมืองที่เรียกว่าหมู่เป่า และหมอผีหญิง ชุมชนนี้ยังให้บริการโดยนักบวชลัทธิเต๋า และผู้เชี่ยวชาญด้านพิธีกรรมอื่นๆ จากการตั้งถิ่นฐานของชาวฮั่นในบริเวณใกล้เคียง พิธีจัดขึ้นเพื่อยกย่องบรรพบุรุษและขอความช่วยเหลือ สิ่งเหล่านี้มักจะมีงานเลี้ยงดื่มเต้นรำและร้องเพลงมากมาย กิจกรรมที่โดดเด่นมักเป็นพิธีกรรม และการละเล่นเกี้ยวพาราสีระหว่างเด็กชายและเด็กหญิงวัยรุ่น โดยปกติแล้วหมู่บ้านจะจัดโดยกลุ่มตามบรรพบุรุษร่วมกันคนเดียว ชาวบ้านทุกคนมักจะมีนามสกุลเดียวกัน เฉพาะในหมู่บ้านและเมืองใหญ่เท่านั้น ที่คุณจะพบผู้อยู่อาศัยที่มีนามสกุลต่างกันและกลุ่มจริยธรรมอื่นๆ Mulao ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในหุบเขาหรือเนินเขาเตี้ยๆ ในบ้านผนังดินชั้นเดียวแบบเรียบง่าย ที่มีห้องกลางพร้อมกระท่อมไฟและห้องนอนในแต่ละด้าน สัตว์ต่างๆจะถูกเก็บไว้ในที่พักอาศัยแยกต่างหาก ข้าวเหนียวข้าวโพดและมันฝรั่ง เป็นอาหารหลักๆ Mulao ยังชอบรับประทานพริกเผ็ดและอาหารรสเปรี้ยว การกินแมวหรืองูถือเป็นข้อห้าม เมลาสที่มีนามสกุลลูโอและวู ถูกห้ามไม่ให้กินเนื้อสุนัขหรืออวัยวะภายในของสัตว์ นอกจากนี้ยังปลูกข้าวสาลีถั่วลิสง ฝ้าย ถั่วแดงและผักหลากหลายชนิด ควายเป็นสัตว์หลักในการไถและทำงาน บางครั้งใช้ม้าผู้ชายทำงานหนักตามประเพณี ในขณะที่ผู้หญิงทำทุกอย่างที่หมิ่นประมาท Mulau เป็นที่รู้จักในฐานะช่างตีเหล็ก ช่างปั้นหม้อและพ่อค้าเร่ถ่านและดินขาวผสมกันเพื่อผลิตหม้อดินเผาแบบดั้งเดิม บ้านของชาวมู่เลามักเป็นชั้นเดียว หลังคามุงกระเบื้อง และผนังก่อด้วยอิฐโคลนหรืออิฐ พวกเขาทำมาจากโคกงแรสและไม้ไผ่ตามธรรมเนียม เนื่องจากไม้หายากมาก ในหมู่บ้านที่มีฐานะดีบางแห่งมีอาคารหลายชั้นที่สร้างด้วยอิฐ และกระเบื้องอยู่สองสามหลัง ในบ้านแบบดั้งเดิมห้องหลักจะแบ่งออกเป็นห้องโถง ด้านหน้าและห้องโถงด้านหน้ามีสองห้อง ด้านซ้ายและด้านขวา ข้างในด้านซ้ายของประตูมีการขุดดิน เพื่อทำหลุมทำอาหาร ปศุสัตว์ถูกกันให้ห่างจากที่อยู่อาศัย
罗城 Mulau 话。
一到二十，有点带贵港玉林。
桂平那些土白话，我念一下给大家听。闹、呀、担、低、我、龙、吞、八、九、十、十一、十二、十三、十四、十五、十六、十七、十八、十九、二十，这就是一到二十。这个是。
我是广西的，广西罗城的，罗城四把的，四把 Mulau 族。Mulau 话这样说：爸爸叫做布，妈妈叫做尼，姐妹叫做姐农，兄弟叫做白农，上班叫做擦班，下班叫做驴伴，玩耍叫做培根，回家叫做拜麦，拜麦。
说酸、果篮、豆腐、豆腐、香菇、腌煮鸡汤，用鸡蛋。
煮饭、用来、辣椒、浪漫、咸菜、蒜苗、咸菜、泡、菜心、一顿。
那要东门不见饭了吧？应该不如三个的了吧？准备把东门见饭，拿拜都拜了吧？
到位到位。
吃鸡怎么说说说中话？
跟鸡。
梗鸡。
嗯，跟鸡，跟糯鸡。
跟糯鸡。
糯鸡。
算了，学不会，吃吧。
吃。嗯，好吃吗？
好，好吃，我说。
雷根。
啊？
雷根。
雷根。
嗯
嗯。
The Mulam language.
Wam lam, wa kiam.
Numbers.
Nao, gà, tạm, ti, ngó, lòng, thân, bát, châu, sầm.
Vocabulary.
Thấu văn, càng niên, lặng mượn, qua, lầm, bữa tin, quân, nuôi, nuôi kênh, bữa, khuân, lăm lỗ, lăm, mượn, tùy, vây, nấm, yi, gạo, nhà, xảo, kỳ, mò, mưa, năng, khả, bạc, ngọa, mù, tùy.
Sample text.
U máy mẹ tâm lăng muộng. Ây à, mượm ngài mèo ngắp năng là. Văn này mồ nhào ninh nải nhào nó về. Yi ăn gát nhà tôi va liều. Văn văn tao quật, muốn bữa tôi xin mày. Tổ mũ này câu bầy liều. Ú miêu xì quý khét đi. Miêu tặng nó lắc kỳ tay, gà lắc kỳ mày. Năng mẹ nó lắc ngọa tặng, nó lắc ngọa mày. Nhà ăn lệ nhào ní, gà lô gàn bài.